สวัสดีค่ะ เรียกได้ว่าถึงประเทศสหรัฐอเมริกากันแล้วนะคะสำหรับสี่สาว BLACKPINK ที่งานนี้เนี่ยบลิงอเมริกาก็มารอรับสาวๆกันอย่างเนืองแน่น LISA เธอเปลี่ยนเป็นกางเกงสบายๆชิลๆนะคะ ในขณะที่เธออยู่บนเครื่องบิน และเมื่อ landing เป็นที่เรียบร้อย LISA และโรเซ่ก็ยังคงเดินจับมือกันตลอดเวลา นอกจากนี้ LISA โรเซ่ก็ยังขึ้นรถไปด้วยกันอีกด้วยนะคะ และในวันนี้เนี่ยซึ่งเป็นวันเสาร์ที่ 27 สิงหาคมของประเทศไทย แต่ที่สหรัฐอเมริกาก็ยังคงเป็นวันที่ 26 สิงหาคม เพราะประเทศสหรัฐอเมริกาช้ากว่าประเทศไทยถึง 11 ชั่วโมง ในวันนี้นะคะเราจะได้เห็นตารางงานแรกของ BLACKPINK และข่าวแว่วๆมาว่าสาวๆเนี่ยได้ไปร่วมซ้อมงาน MTV Music Award โดยที่สาวๆ BLACKPINK ได้ออกจากโรงแรมที่พัก เพื่อขึ้นรถไปยังสถานที่ฝึกซ้อม LISA และโรเซ่มาด้วยกันอีกแล้วนะคะ และในครั้งนี้นะสองสาวก็ยังคงจับมือกันไม่ห่าง ตลอดระยะเวลาการเดินออกจากโรงแรมที่พัก และในวันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งวันที่แฟนๆ ของ LISA นะปลื้มปริ่มมากๆ LISA กับลุคผมยาวสีดำสวยสะกดจิตสะกดใจผู้ที่ได้พบเห็น วันนี้ LISA BLACKPINK สลัดลุค boy ๆออกไปอย่างไม่หลงเหลือ ผมดำยาวของ LISA ช่วยทำให้หน้าของ LISA หวานขึ้นมากๆราวกับตุ๊กตา LISA เธอยังคงยิ้มแย้มแจ่มใสให้บลิงและนักข่าวกดชัตเตอร์ถ่ายภาพของเธออย่างรัวๆ LISA เธอทำให้สหรัฐอเมริกา so hot มากขึ้น เมื่อเธออยู่ที่นี่ เสื้อยืดสีดำและกางเกงยีนขาสั้นของเซลีน ที่อวดขาเรียวยาวสุด perfect ของ LISA BLACKPINK เข้าคู่กับรองเท้าบูทสีดำสุดคลาสสิก พร้อมกับถุงเท้าลายแถบน้ำเงินแดง ช่างเป็นการ mix and match ได้อย่างลงตัว ในครั้งนี้ LISA เธอหยิบเสื้อเชิ้ตตัวยาวของบาเลนเซกามาคลุมทับเป็นเสื้อคลุม ซึ่งทำให้ดูโดดเด่นและมีเสน่ห์สะกดใจ รวมความน่ารักสุดเท่และเซ็กซี่ อยู่ในคนคนเดียวกัน ซึ่งเธอคนนั้นก็มีชื่อว่า LISA BLACKPINK เมื่อบลิงเห็นลุคนี้ของ LISA ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ลุคนี้เป็นอีกลุคหนึ่งของ LISA ที่ทำให้บลิงใจสั่นระรัว และยกให้เป็นลุคที่ perfect มากๆของ LISA อีกด้วยนะคะ และ LISA BLACKPINK เธอยัง friendly กับแฟนๆ มากๆ เธอโบกไม้โบกมือตลอดเวลา และส่งยิ้มให้แฟนคลับของเธอ จนทำให้บลิงเนี่ยต่างละลายไปกับความน่ารักสดใสของ LISA นอกจากนี้นะคะเพื่อนๆบลิงยังตื่นเต้นกันอีก เมื่อเห็นสตอรี่ล่าสุดใน IG ของคุณพ่อบาบิน CEO BVLGARI คุณพ่ออุปถัมภ์อีกหนึ่งคนในวงการแฟชั่นของ LISA ที่ได้โพสต์สตอรี่ถึงพระอาทิตย์ที่กำลังจะลับขอบฟ้า พร้อมแคปชั่นที่ว่า Good evening NYC หลังจากบลิงได้เห็นนะคะ ก็คาดเดาต่างๆ นานา ว่าหรือว่าคุณบาบินเนี่ยได้เดินทางไปสหรัฐอเมริกา เพื่อชมงานประกาศรางวัล MTV Music Award ในครั้งนี้ด้วย ชาวเน็ตมากมายต่างคาดเดาว่าคุณพ่อบาบินมาให้กำลังใจลูกสาวสุดที่รักอย่าง LISA BLACKPINK ที่เธอเนี่ยมีชื่อเข้าชิงรางวัลใหญ่อย่าง Best K-pop ก็เรียกได้ว่าคุณบาบินก็เป็นอีกหนึ่งคุณพ่ออุปถัมภ์ที่เอ็นดูและชื่นชม LISA มากๆนะคะ และแอดมินก็หยิบยกข่าวคราวอัปเดตมาเล่าให้เพื่อนๆฟังสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ